อาหารพื้นบ้านตอนเห็ดโคน เห็ดโคนมีลักษณะเป็นดอกเห็ดเป็นสีน้ำตาลปนเทา ยอดหมวกแข็งแรง เมื่อยังอ่อนดอกตูมมีรูปร่างเป็นรูปหัวศร เมื่อแก่ยอดหมวกจะบานออกคล้ายหมวกจีน ก้านดอกยาวประมาณ 5-20 เซนติเมตร โคนก้านดอก เหนือระดับดินโป่งออกเป็นกระเปาะใหญ่ โคนก้านดอกใต้ระดับดินยาวเรียว เป็นสีน้ำตาลอ่อนปนเทา เนื้อเยื่อภายในก้านดอกมีสีขาวและละเอียดแน่น ไม่มีรูกลวงตรงกลาง ทำให้เนื้อเห็ดมีสภาพเหนียวนุ่มกรอบ
เห็ดโคนที่มีอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรมีสองชนิด คือ เห็ดโคนเล็กและเห็ดโคนใหญ่ เห็ดโคนเล็ก ดอกจะเล็กเนื้อนุ่มกว่าเห็ดโคนใหญ่ลักษณะพิเศษของเห็ดโคนอำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรคือ เมื่อปรุงเป็นอาหารแล้วจะมีรสชาติหวานหอม กรอบนุ่มไม่กระด้าง เห็ดโคนจะออกสองระยะ ระยะแรกประมาณช่วงสารทไทย หรือแรม 15 ค่ำเดือน 10 ช้าเร็วก็ไม่กี่วัน ระยะที่สองประมาณช่วงออกพรรษา หลังจากนี้ไปก็จะหมดฤดูกาล
รายการอาหาร
ต้มยำเห็ดโคนกุ้งอบเห็ดวุ้นเส้นเห็ดโคนยำเห็ดโคนผัดกะเพราเห็ดโคนเห็ดโคนดองต้มยำเห็ดโคน